ครับสวัสดีครับนะมาเจอกันกับสไตล์ธนากรนะครับ ผมมาดูในวัดนะครับเนาะมาดูว่านะครับต้นกล้วยประหลาดนะครับเนาะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับเนาะ เพราะว่า อ่า ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยนาทีนะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับแล้วก็มีโชคไม่ลาภ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปรับดูรับชมด้วยกันเลยนะครับนะไป ครับนี่ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ ว่าออกแบบใดนะครับ อ่า เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นก็ได้ศูนย์แปดนะครับ เมืองครับกล้วยออก กลาง กลางลำต้นเลยเนาะครับเนาะพูดหน่อยญี่ปุ่นหน่อยอยู่กลางเลยครับนี่ออกลูกเนาะครับเนาะ อ๋อนับได้นับ ผลมาเลยหลวงพ่อ ได้นับหน่วยบอกทั้งไหน โอ้นี่ครับเนี่ย ป๊าดออกกลาง กลางลำต้นนะครับเนาะออกกลางลำต้นเลย นี่ โอ้ขอให้โชคขอให้มันหมานเด้อ เออมาทางนี้ครับ มันก็สิชัดบ่ หลวงพี่ หลวงพี่หมูได้ตัวไหนก็ ฮะ นะครับแล้ว โอ้ โอ้กล้วยออก นี่ครับเพิ่นมา ถวาย นะครับนะออกโอ้ออก ปีแท้งแท้งเขาเขาแบบ เป็นจังซี่ได้เลยครับนี่ นี่นะครับเนาะนี่ ต้นนะครับ นี่ครับต้นนี้หุ่นแต่ว่านี่ มาเกิดยกกลางเลยครับเนี่ย นะครับ เห็นตัวใดเนาะนี่เนาะคือมืดแท้ เดี๋ยวจะพาเบิ้งนะครับเนาะเห็นตัวใด เพิ่นขอโชคขอลาภกับเพิ่น สาธุสาธุสาธุ อืม โอ้เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่กันนี่ครับเดี๋ยวเนาะ ออกกลางต้นเนาะ กำลังเห็นที่กันครับนี่ออกกลางออกกลางแล้วเลยบ่ฮอดกลางดีซ้ำครับเนาะอยู่แถวแถวเอ่อ เลยโคนขึ้นมาก็ประมาณ นะครับ ประมาณ เม็ดนึงนี่แหละครับเนี่ย เบิ่งกล้วย คักขนาด นี่นะครับเนาะเออ ออก เป็นเลข เป็นงองอขึ้นมาเลยครับนี่งองอขึ้นนะครับเนาะ งองอ งอมันสิครับ นี่เนาะนะครับเนาะคือหลวงพี่เพิ่นอ่าบอกแล้วนะครับ ว่ามีตัวใดนะครับเนาะ นะครับเนาะเห็นตัวใดนะครับ แล้วก็เพิ่นได้เลขตัวใดนะครับ เบิ่งอะไรกล้วยนะครับเนาะ ออกมานะครับ นะครับ ได้จากหลวงพี่นะครับ หลวงพี่เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้นะครับ ได้ศูนย์แปดออกศูนย์เจ็ดนะครับ งวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดมาเบิ่งกันเนาะ พี่น้องเนาะ โอ้ยงามหลายนะครับ ไม่เคยเห็นนักเทียนะครับเบิ่งไปอย่าง เบิ่งไปอย่างนะครับ มาเบิ่งอีกเช่นนึงนะครับนี่มาสิมาสิแล้วก็เสียบเข้าไปข้างในเนาะครับเนาะ เสียบเข้าไป ปีก็ท่านได้ออกนะครับเนาะเสียบเข้าไปยังสั่นเลยครับ ออกกลางต้นเนาะครับเนาะ นะครับตรงสายเขียว ตรงสายจีทยอยออกมาสิเนาะครับเนาะ ทยอยออกมาเนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะดึงออกมาเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ครับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ กล้วย นะครับ กล้วยที่เพิ่นไอ ออกมากลาง ตัวกลางลำต้นโอ้งามหลายนะครับ ก็คือหลวงพี่บอกแล้วนะครับเนาะอ่าสี่แปดสามนะครับเนาะ นะครับ สี่แปดสามนะครับ แล้วเพิ่นก็ เห็นอีกนะครับนะ เป็น แปดเจ็ดนะครับออกจากหน่วยกล้วยเลยนะครับเนาะจากกล้วยเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะเพิ่นเห็นแปดเจ็ดนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับว่า เพิ่นเห็นมาจังใดไปจังใดแอดกา เดี๋ยวแอดจีเฮ็ดให้วงกลมเบิ่งนะครับเนาะว่ามีตัวใดนะครับเนาะ เป็นตัวใด มันต้นกล้วยนะครับแปลกประหลาดนะครับเนาะจากโคนต้นขึ้นมานะครับคือหลวงพี่นะครับเนี่ยหลวงพี่เพิ่นเอ่อ มื้อนี้ วันพระนะครับมื้อนี้วันวันพระนะครับ มื้อนี้วันพระนะครับ ก็ ขอโชคขอลาภเด้อขอให้อ่า ช่องแฟนเพจของสไตล์ธนากรนะครับ ขอให้พี่น้องสไตล์ธนากรที่รับชมรับฟังอยู่เนาะครับเนาะ อ่าขอให้โชคลาภนะครับเนาะ เฮงๆปังๆนะครับกับตัวเลข ที่ท่านให้เด้อนะครับเนาะ นะครับออกแบบนี้นะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ ว่าบ่เคยเห็นด้วยกันนะครับผมก็บ่เคยเห็นด้วยกันว่า มาแบบนี้นะครับ ประหลาดดีครับผมเพิ่งเคยเห็นเนาะครับเกิดมาในชีวิตผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเนาะ ออกจากลำต้นนะครับกลางบ่บ่ฮอดกลางนี่หรอกครับพูนไปพุ่นนะครับ อ่านี่ก็คือ ห่างขึ้นมาประมาณอ่าเม็ดกล้วยเนี่ยนะครับเนี่ย จากโคนต้นมาเนี่ยครับ ประมาณเม็ดกล้วยนะครับเนาะ ออกบางนี้นะครับเนาะ กล้วยประหลาด นะครับเนาะ ก็ผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปเลยนะครับเนาะแชร์ไปนะครับ แชร์ไปได้บุญนะครับได้โชคได้ลาภด้วยนะครับกับ ต้นกล้วยประหลาดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับนะครับ